คุณเคยตั้งคำถามไหมว่าเพราะเหตุใดนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บางคนถึงหายตัวในวันที่ต้องเข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการความมั่นคงของรัฐสภา หรือแท้จริงแล้วเป็นเพราะเบื้องหลังมีขบวนการคอร์รัปชันและเงินสกปรกที่โยงใยกันอย่างลึกซึ้งจนไม่อาจเปิดเผยได้ วันนี้ ลำโพงแขวงจะพาคุณเจาะลึกทุกชั้นความจริงที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งวงการตำรวจและการเมืองไทย ขณะนี้มีการกดดันอย่างหนักหลังจากนายตำรวจระดับสูง ปฏิเสธไม่มาปรากฏตัวต่อกรรมาธิการ ทั้งที่ถูกเรียกสอบข้อกล่าวหาการซื้อขายตำแหน่งและรับผลประโยชน์ทุจริตทำให้ฝ่ายตรวจสอบเตรียมยื่นเรื่องต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่ รายงานของตำรวจไซเบอร์ยังถูกตั้งข้อสงสัยอย่างรุนแรง เนื่องจากมีความคลาดเคลื่อนของจำนวนคดีฟอกเงินที่ส่งต่อให้หน่วยงานรัฐ ซึ่งอาจสะท้อนถึงความพยายามปกปิดข้อมูลบางอย่าง พร้อมกันนั้น ยังมีตำรวจชั้นผู้น้อยถูกสอบสวนกรณีรีดไถเงินประชาชน เพื่อปลดอายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ สะท้อนปัญหาการทุจริตที่ลุกลามทั่วทั้งระบบ นอกจากนี้ประเด็นทรัพย์สินบางประเภท เช่น การซื้อขายทองคำก็ถูกย้ำชัดว่าอยู่ในอำนาจของปปชไม่ใช่ปปงทำให้เกิดคำถามใหญ่ว่ารัฐบาลกำลังบริหารจัดการวิกฤตเหล่านี้อย่างไร โดยเฉพาะในช่วงที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องความล้มเหลวในการรับมืออุทกภัยที่หาดใหญ่ หากคุณต้องการรู้ว่าความจริงทั้งหมดจะพาเราย้อนกลับไปถึงใคร และระบบยุติธรรมไทยจะสามารถชำระล้างตัวเองได้จริงหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องลำโพงแขวง เพื่อร่วมเปิดโปงทุกเรื่องลับที่สังคมต้องรับรู้ไปพร้อมกันครับ
ผู้การตำรวจแห่งชาติกับพวกนะครับ ที่มีการซื้อขายตำแหน่งที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว พรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมง ผมจะไปยื่นที่ สำนักงานปปง นะครับ ขอให้ทางปปงเนี่ยนะครับ ดำเนินการ ตามพรบฟอกเงินกับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกที่มีการเกี่ยวข้องกับการซื้อขายตำแหน่ง ฐานความผิดสมคบตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งคดีการซื้อขายตำแหน่ง ต่อ ตำรวจเนี่ยนะครับ เป็นคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินนะครับพรุ่งนี้จะไปที่ปปงบ่าย 2นะ ในส่วนของ นายกรัฐมนตรี ที่บอกว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งอยู่ในมือที่ บอกเลยว่าเข้มข้นมากครับ เป็นบทสัมภาษณ์เดียว แต่พาดพิงไปหลายเรื่องใหญ่ ๆ เลย ตั้งแต่ข้อกล่าวหาในแวดวงสีกากี การจัดการภาวะวิกฤตของรัฐบาล ไปจนถึงคดีดังที่คนทั้งประเทศจับตาดูอยู่ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการตามรอยเสียงวิจารณ์เสียงหนึ่ง ที่ดังมากๆ ที่ชี้ให้เห็นรอยร้าวในระบบ ตั้งแต่ตำรวจระดับล่างที่ถูกกล่าวหา ไปจนถึงระดับนโยบายเลย เราจะมาดูกันว่าจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นที่เขาให้มาเนี่ย มันประกอบกันเป็นภาพอะไร
ใช่ค่ะ และภาพที่ว่านี้มันน่าสนใจตรงที่มันไม่ได้จบแค่หน่วยงานเดียวนะคะ แต่ลากโยงกลไกการตรวจสอบของรัฐเข้าไว้ด้วยกันหมดเลย ทั้งคณะกรรมาธิการ DSI ปปง ไปจนถึงปปช เหมือนกับว่าเรากำลังดูแผนผังที่ซับซ้อน ว่าแต่ละหน่วยงานทำงาน ตรวจสอบหรืออาจจะ ขัดแข้งขัดขากันเองอย่างไร ซึ่งนี่คือจุดที่การสนทนาของเราจะเจาะลึกลงไปค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะจิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย ดูเหมือนจะมาจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง ไม่ยอมไปชี้แจงกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงเอง ทั้งที่ตัวเองเป็นคนร้องขอให้เปิดประชุมเองแท้ๆเลยนะครับ ในบทสัมภาษณ์เขาให้เหตุผลเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมาก ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ประเด็นนี้คือจุดระเบิดเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ เขาชี้ว่าฝ่ายตำรวจน่าจะกังวลอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆ 1. คือกลัวว่าจะมีการถ่ายทอดสดการประชุมทำให้ทุกอย่างถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแบบเรียลไทม์และ 2 ซึ่งสำคัญกว่า คือกลัวการเปิดหลักฐานชุดใหม่ๆที่ทางผู้ให้สัมภาษณ์เตรียมไป โดยเฉพาะหลักฐานที่เกี่ยวกับการทุจริตในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่การกลัวการตอบคำถาม แต่เป็นการกลัวการสูญเสียการควบคุมสถานการณ์ ถ้ามีหลักฐานเด็ดๆโผล่มากลางไลฟ์สดนี่คือจบเลยนะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่การไม่อยากไปชี้แจงเฉยๆด้วยใช่ไหมครับ เพราะดูเหมือนว่าเรื่องมันเดินหน้าไปในทางกฎหมายหลายทางแล้ว
ถูกต้องค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การสาดโคลนในสื่อ แต่มีการเดินเกมทางกฎหมายจริงจัง ในแหล่งข้อมูลระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะ 3 แนวรบเลย แนวรบแรกคือคดีของสสชนภัทรที่ตอนนี้ DSI รับเป็นคดีพิเศษไปแล้ว และปปงก็กำลังจะอายัดทรัพย์เพิ่ม แนวรบที่ 2 คือข้อกล่าวหาเรื่องซื้อขายตำแหน่งในตำรวจภูธรภาค 4 ที่ผู้ให้สัมภาษณ์กำลังจะไปยื่นเรื่องที่ปปงให้เอาผิดฐานฟอกเงินกับผบตรและพวก และแนวรบสุดท้ายคือการกดดันผ่านกลไกทางการเมือง โดยกรรมาธิการความมั่นคงจะทำหนังสือจี้ไปที่นายกรัฐมนตรีเลยว่า ตกลงจะตั้งกรรมการสอบสวนผบตรหรือไม่เมื่อไหร่
โห นี่คือการบุกทุกทิศทางเลยนะ ทั้งหน่วยงานอิสระ ทั้งการเมือง แสดงว่าเรื่องที่กล่าวหานี่ต้องมีน้ำหนักพอสมควรเลย โดยเฉพาะเรื่องตำรวจไซเบอร์ ที่ดูจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด แหล่งข่าวเขาเจาะจงไปที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษครับ
เขาพุ่งเป้าไปที่เรื่องแบบว่าความน่าเชื่อถือของผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลยค่ะ โดยยกข้อมูลขึ้นมาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลย คือทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ในตอนนั้นพลตำรวจโทณรงค์ผิวพันธ์เคยให้สัมภาษณ์สื่อหลายครั้งว่า หน่วยงานของเขามีผลงานยอดเยี่ยมมาก จับกุมคดีพนันออนไลน์ได้ถึง 2,000 คดี
ฟังดูเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากนะครับ 2,000 คดี
ใช่ค่ะ แต่พอไปดูเอกสารราชการของปปงที่ผู้ให้สัมภาษณ์เอามายืนยัน กลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเลย เอกสารของปปงระบุว่าตั้งแต่ปี 2566 มาจนถึงปัจจุบัน มีสำนวนคดีสมคบฟอกเงินที่เป็นผลพวงมาจากคดีพนันออนไลน์ ถูกส่งมาให้ปปงจัดการต่อแค่ 105 คดีเท่านั้น และในร้อยกว่าคดีนี้ มีการยึดทรัพย์ไปได้จริง ๆ ประมาณ 50 คดีค่ะ
เดี๋ยวสิครับ จาก 2,000 ที่อ้าง เหลือเข้าระบบปปงแค่ 105 คดี นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขต่างกันแล้วนะ แต่มันคือการบอกว่าเกือบ 95%ของคดีที่อ้างว่าจับได้ อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการยึดทรัพย์เลยด้วยซ้ำ มันเหมือนมีหลุมดำขนาดใหญ่ที่เงินจากการพนันพวกนี้รั่วไหลหายไปไหนก็ไม่รู้
นั่นคือประเด็นที่ผู้ให้สัมภาษณ์ชี้เป๊ะๆเลยค่ะ เขาเลยสรุปว่าคำพูดของผู้บัญชาการเป็นเท็จ และจะใช้เอกสารของปปงนี่แหละเป็นหลักฐานไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ซึ่งมันสะท้อนภาพความไม่ชอบมาพากลที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเลข แต่เป็นเรื่องของกระบวนการทั้งหมด และมันก็ไปสอดคล้องกับอีกข้อกล่าวหาหนึ่งที่หนักหน่วงไม่แพ้กัน คือเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์จากการอายัดบัญชีค่ะ
เรื่องนี้ผมอ่านเจอแล้วน่าตกใจมาก กลไกมันเป็นยังไงนะครับทำไมถึงเปิดช่องให้มีการเรียกรับเงินได้
กลไกของมันคือจุดอ่อนสำคัญเลยค่ะ คือเวลาตำรวจท้องถิ่นทั่วประเทศไปอายัดบัญชีม้า บัญชีเว็บพนัน หรือบัญชีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกเขาไม่มีอำนาจถอนอายัดเองได้นะคะ ต้องส่งเรื่องมาที่ส่วนกลาง คือตำรวจไซเบอร์ เพื่อให้พิจารณาปลดล็อกบัญชีเหล่านั้น
เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่ามีนายตำรวจแค่คนเดียวหรือกลุ่มเดียวที่ส่วนกลาง คุมอำนาจการปลดล็อกบัญชีจากทั่วประเทศเลยเหรอครับ ฟังดูเป็นจุดคอขวดที่เสี่ยงต่อการคอร์รัปชันมหาศาลเลยนะ
ใช่ค่ะ และในแหล่งข้อมูลก็ระบุชื่อนายตำรวจระดับรองสารวัตรคนหนึ่ง คือร้อยตำรวจโททวัฒน์ว่าเป็นคนที่มีอำนาจตรงนี้ และได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปในทางมิชอบ วิธีการที่ถูกกล่าวหาก็คือ เขาจะติดต่อไปยังเจ้าของบัญชีที่ถูกอายัดโดยตรงเลย แล้วนัดเจอตามร้านกาแฟเพื่อเจรจา เรียกรับเงินสดแลกกับการถอนอายัดบัญชีให้ อัตราที่ว่ากันก็คือประมาณ 10%ของเงินในบัญชี หรือเฉลี่ยบัญชีละ100,000 บาทค่ะ
และผลที่ตามมาคืออะไรครับ เงินเข้ารัฐหรือเข้ากระเป๋าใคร
ผลกระทบคือหายนะของกระบวนการยุติธรรมเลยค่ะ เพราะเมื่อบัญชีถูกปลดล็อก พวกเจ้าของเว็บพนันหรือสแกมเมอร์ก็รีบถอนเงินออกไปจนหมดเกลี้ยงแล้วปิดบัญชีหนีไปเลย เงินของกลางที่ควรจะยึดมาเป็นของแผ่นดิน ก็หายวับไปกับตา สร้างความเสียหายให้รัฐอย่างมหาศาล ซึ่งผู้ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าได้รวบรวมหลักฐานจากคนที่ถูกเรียกเงินนี่แหละ ไปมอบให้พนักงานสอบสวนที่บชไซเบอร์แล้ว
เรา เพิ่งจะเจาะลึกปัญหาในระดับปฏิบัติการของตำรวจไปนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือผู้ให้สัมภาษณ์คนเดียวกันนี้ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาขยายภาพจากความล้มเหลวในระดับหน่วยงาน ไปสู่สิ่งที่เขามองว่าเป็นความล้มเหลวในการบริหารประเทศในภาวะวิกฤตเลย ซึ่งก็คือเรื่องน้ำท่วมที่หาดใหญ่ มันเป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากนะครับว่าเขามองเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่คล้ายกัน
ใช่ค่ะ เขาใช้คำวิจารณ์ที่ค่อนข้างแรงเลยว่า การจัดการน้ำท่วมหาดใหญ่ของรัฐบาลนั้น ล้มเหลวและห่วยแตก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเกียร์จากเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมาสู่เรื่องประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินในภาวะฉุกเฉิน เขาชี้ให้เห็นปัญหาใน 4 ประเด็นหลักๆ ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ อะไรคือหัวใจของคำวิจารณ์นั้น
ประเด็นแรกคือเรื่องตัวบุคคลค่ะ เขามองว่านายกในขณะนั้นคุณอนุทินไม่มีประสบการณ์รับมือวิกฤตระดับนี้ และรัฐมนตรีที่ดูแลปภพโดยตรงคุณศักดาก็ทำงานล้มเหลว ประเด็นที่ 2 คือการมอบหมายงานที่ผิดฝาผิดตัว การส่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงไปคุมสถานการณ์ ในมุมมองของเขาคือการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด เพราะหน่วยงานหลักที่ควรจะรับผิดชอบคือกระทรวงทรัพยากรที่ดูแลเรื่องมวลน้ำและกระทรวงเกษตรที่ดูแลกรมชลประทาน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญโดยตรง
แสดงว่าเขามองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาความมั่นคงที่ต้องใช้ทหาร แต่เป็นปัญหาการจัดการทรัพยากรที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ แล้วในเชิงกลยุทธ์ล่ะครับ เขามีข้อเสนออะไรที่แตกต่างออกไปไหม
มีค่ะ และนี่คือประเด็นที่ 3 ที่น่าสนใจมาก เขาเสนอว่ากลยุทธ์ที่ถูกต้อง คือต้องใช้ผู้นำชุมชนเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต เพราะคนกลุ่มนี้รู้ดีที่สุดว่าบ้านไหนมีกี่คน ใครเป็นผู้ป่วยติดเตียง ใครต้องการความช่วยเหลือด่วน เมื่อได้ข้อมูลที่แม่นยำจากคนในพื้นที่แล้ว ค่อยส่งทหารหรือหน่วยกู้ภัยเข้าไปปฏิบัติภารกิจตามเป้าหมาย มันจะรวดเร็วและมีประสิทธิภาพกว่าการที่ทหารลงไปแบบไม่มีข้อมูลอะไรเลย และประเด็นสุดท้าย คือเขาคาดการณ์ผลกระทบทางการเมือง ว่าหลังน้ำลด ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แท้จริงจะปรากฏขึ้น และนั่นจะกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมือง ที่จะกลับมาโจมตีรัฐบาลในสภาอย่างแน่นอนค่ะ
จากเรื่องตำรวจไปเรื่องน้ำท่วม แล้วก็วกกลับมาที่คดีดังอีกครั้งหนึ่ง แหล่งข้อมูลนี้ครอบคลุมจริง ๆ นะครับ ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กที่มีการชี้แจงข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทองคำและอำนาจของปปส ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนสับสนกันอยู่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเส้นเวลาหรือไทม์ไลน์คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย ตามข้อมูลที่ผู้ให้สัมภาษณ์ชี้แจง การซื้อขายทองคำที่เป็นประเด็นถกเถียงกันนั้น เกิดขึ้นในช่วงปี 2560 ถึง 2562 แต่คดีเว็บพนันมินนี่ที่ถูกนำมาเชื่อมโยง เกิดขึ้นทีหลังมาก คือในปี 2565 ถึง 2566 ค่ะ
อ๋อ คือช่วงเวลาที่เกิดเหตุมันห่างกันถึง 3-5 ปีเลย มันไม่เกี่ยวกันโดยตรง
ถูกต้องค่ะ ด้วยเหตุผลเรื่องเส้นเวลาเนี่ยแหละค่ะ ผู้ให้สัมภาษณ์จึงสรุปว่า ธุรกรรมทองคำนั้นไม่ถือเป็นคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงิน ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีเว็บพนันมินนี่ได้เลย เพราะมันเกิดก่อนที่คดีมูลฐานจะเกิดเสียอีก ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปส ที่จะเข้ามาตรวจสอบได้
แล้วถ้าไม่ใช่ปปส ที่ควรจะดูเรื่องฟอกเงิน แล้วหน่วยงานไหนล่ะครับ ที่ควรจะเข้ามาตรวจสอบเรื่องทรัพย์สินพวกนี้
งานไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ปปป เหมือนตำรวจที่ตามจับโจรที่กำลังฟอกเงินสกปรกให้เป็นเงินสะอาดในตอนนี้ ส่วนปปช เหมือนผู้ตรวจสอบบัญชีที่ย้อนกลับไปดูในอดีต แล้วถามว่าเดี๋ยวนะ คุณมีนาฬิกาหรู มีรถสปอร์ตได้ยังไง ทั้งๆที่เงินเดือนคุณเท่านี้ มันคือการตรวจสอบคนละแบบคนละเวลากันเลย
อ่า แบบนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ แสดงว่ากรณีทองคำหรือปืนที่ถูกกล่าวถึง ถ้าจะตรวจสอบก็ต้องไปในช่องทางของปปชในประเด็น ร่ำรวยผิดปกติ หรือยื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ ไม่ใช่ช่องทางฟอกเงินของปปช
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ในแหล่งข้อมูลระบุว่าปปปได้แจ้งในชั้นกรรมาธิการว่า ทางปปชเองก็ไม่ได้ส่งข้อมูลเรื่องนี้มาให้ปปปดำเนินการต่อแต่อย่างใด มันเลยเหมือนกับว่าเรื่องนี้ยังค้างเติ่งอยู่ระหว่างรอยต่อของอำนาจหน้าที่ของสองหน่วยงานนี้
โอ้โห พอฟังทั้งหมดแล้ว จิ๊กซอว์แต่ละชิ้นมันก็มาประกอบกันเป็นภาพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จากข้อกล่าวหาระดับปฏิบัติการเรื่องการรีดไถเงิน ขยายไปสู่ความน่าเชื่อถือของผู้บังคับบัญชาระดับสูง แล้วก็ข้ามไปวิจารณ์การบริหารงานระดับประเทศในภาวะวิกฤต ก่อนจะวกกลับมาอธิบายความซับซ้อนของข้อกฎหมายในคดีดัง ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ประเด็นร่วมที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจที่สุดในทุกเรื่องที่ว่ามันนี้ คือบทบาทของกลไกการตรวจสอบของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการในสภา DSI ปปง หรือปปช ทุกหน่วยงานมีอำนาจมีหน้าที่ แต่สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้สะท้อนออกมาคือ ความท้าทายว่ากลไกเหล่านี้ทำงานสอดประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ หรือมันมีช่องว่าง มีรอยต่อที่ทำให้ปัญหาไม่ถูกแก้ไขอย่างที่ควรจะเป็น
เป็นภาพรวมที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ
และนั่นอาจจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดที่การสนทนาครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะ เมื่อต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาที่ซับซ้อนและพาดพิงถึงบุคคลและองค์กรมากมายแบบนี้ ท่ามกลางข้อมูลที่หลากหลายและสับสน อะไรคือเครื่องมือที่จะช่วยให้สาธารณชนสามารถแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อกล่าวหาได้ และท้ายที่สุดแล้ว กลไกใดกันแน่ที่จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศเราได้อย่างแท้จริง